เราจะดูยังไงว่าเราจะตัดช่วงไหนเป็นยุค นะเราจะตัดช่วงแรกเป็นยุคนี้ยุคนี้ยุคนี้เขาเรียกว่าการตัดช่วงเนี่ยนะเราจะดูจากอะไร การตัดเป็นยุคที่แตกต่างกันเนี่ยต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของเรื่องที่เราศึกษานะครับ เช่นถ้าเรื่องการทำนาเนี่ยเขามีบางเรื่อง ศึกษาเรื่องการทำนาเนี่ย ยุคของมันเนี่ยก็แปลว่าอาจารย์ต้องดูว่ามันมีสาระในการเปลี่ยนอะไรเช่นการทำนาแบบ ใช้วัวใช้ควายยุคหนึ่งการใช้นาแบบการทำนาแบบใช้แทรกเตอร์ และ เราเห็นว่ามันมันเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของเรื่องที่เราศึกษาเนี่ย โดยเราสามารถมองเห็นเงื่อนไขมันด้วยนะมันถึงจะเป็นยุค ไม่งั้นเราจะตัดผิดถ้าเราไปตัดช่วงแบบนี้เราแบบนี้แต่มองไม่เห็นเงื่อนไขของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยแสดงเราตัดยุคผิด เราตัดว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วเห็นว่าเงื่อนไขที่ให้เปลี่ยนแปลงจากนี้มานี่เนี่ยจากนี้มานี่เนี่ยเรามองเห็นเลยอย่างนั้นแหละเราถึงตัดยุคถูก ถ้าเราตัดยุคแล้วเราหาเงื่อนไขไม่เจอมันเปลี่ยนยังไงเนี่ยแสดงเราตัดผิดต้องหาหาช่องทางตัดใหม่การแบ่งยุคแต่ละยุคต้องใช้หลักการเดียวกันไอ้นี่หัวใจเหมือนกันถ้าอาจารย์ไม่ดีเนี่ยแบ่งหลายยุคเลยแต่แบ่งคนละหลักเลย ต้องใช้หลักการเดียวกันในการจัดยุคนะครับ ลองดูตัวอย่างนะ การจัดยุคโดยการใช้เงื่อนไขที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเช่น ของเล่นเด็กคุณค่าป่าสะคูต่อเด็กบ้านหนองจิกเนี่ยนะฮะ ลองจัดยุคโดยดูเงื่อนไข เพราะอาจารย์ศึกษาอาจารย์ก็พอมองเห็นแล้วว่าสิ่งที่ทำให้เกิดเนี่ยนะฮะว่าเด็กเล่นแบบนี้นะฮะยุคที่หนึ่งยุคก่อนยุคก่อนเกิดถนนหมู่บ้านเชื่อมต่อถนนใหญ่ นะเราบอกว่ายุคนั้นเนี่ย หมู่บ้านมันยังไม่เชื่อมต่อกับตลาดถนนใหญ่เนี่ยคนยังของเล่นเด็กยังไม่มาของเล่นเด็กจากตลาดยังไม่มีเข้ามาใช่ไหม เป็นเงื่อนไขสำคัญเลยเด็กก็เลยไปเอา จากป่าสะคูมาทำของเล่นเป็นเงื่อนไขใช่ไหม พอยุคที่สองเนี่ยมันเกิดถนนเชื่อมต่อกับถนนใหญ่ มันเริ่มคนในหมู่บ้านเข้าไปไปซื้อของเข้ามาแล้วของเล่นจากข้างนอกเข้ามาแล้ว เป็นเงื่อนไข พอยุคที่สามเนี่ยเกิดไฟฟ้าเข้าหมู่บ้านตอนนี้มาใหญ่เลยของเล่นที่มันใช้ไฟฟ้าได้ใช่ไหมฮะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้เกิดของเล่นเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เรียกว่าแบ่งตามเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในการเล่นของเล่นตัวอย่างที่สองแบ่งโดยใช้ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่เราศึกษาเช่นยุคแรกยุคของเล่นจากป่าสาคูพอยุคที่สองยุคของเล่นจากป่าสาคูผสมกับของเล่นตลาดมันเป็นคุณลักษณะของของเล่นที่เราศึกษายุคที่สามยุคบทของเล่นจากป่าสาคูนะคุณลักษณะ เรื่องเดียวกันเนี่ยเราจะแบ่งโดยอาศัยเงื่อนไขก็ได้ ใช่ไหมฮะ แบ่งโดยอาศัยคุณลักษณะที่เปลี่ยนไปไปเปลี่ยนแปลงไปของสิ่งที่เราศึกษาก็ได้